กรอกหมูเปรี้ยวนะคะ นกซื้อมาไม้ละ 10 บาทนะคะ กินคู่กับผักวันนี้ก็จะมีเหมือนเดิมเลยค่ะ มีแตงกวานะคะ มีพริก มีถั่ว มีถั่วฝักยาว มีผักกระถิน กระหล่ำปีสดนะคะ สวัสดีค่ะ นกมาแล้วไส้กรอกหมูเปรี้ยวนะคะ นกซื้อมาไม้ละ 10 บาทนะคะ กินคู่กับผักวันนี้ก็จะมีเหมือนเดิมเลยค่ะ มีแตงกวานะคะ มีพริก มีถั่ว มีถั่วฝักยาว มีผักกระถิน กระหล่ำปีสดนะคะ เรามาทานด้วยกันเลยค่ะ ผักกระถินค่ะ นกก็อิ่มแล้วนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตาม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ